ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงนี้นะครับ
ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันนั้นอยากรู้ อยากถามเธอดู กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป ที่เคยว่ารัก ตอนนี้ยังมีบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจ เมื่อเธอไม่เหมือนเคย เห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ อย่าปล่อยให้ฉัน ต้องถามคนอื่นเขา บนเรื่องของเรา อยากจะให้เธอบอกกันถ้าจะไม่รัก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นขอคำสั้นๆให้เธอเป็นคนพูดมา จะทิ้งเธอแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ ช่วยกันหน่อยฮะ จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบ เธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอ โอ้ no yeah จะพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอ พบใครดี
มีจบหลอกหลายทีฮะ
ในวันนี้เขาเพียงว่า
อันนี้แหละ
ให้เธอ พูดลากันสัก คำ
ขอบคุณมากฮะ นี่เรามีเวลาเท่าไหร่นะฮะ3 ชั่วโมง โอเคฮะ <laughs> ยังไงดีฮะ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยครับ
ผมชื่อสมาร์ทครับผม
สมาร์ทครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาเล่น
เอาแล้วเพื่อนๆทิ้งเพื่อนซะแล้ว
อ่า ผม
เพื่อนชื่ออะไรกันครับ ทีครับน้องทีครับ ต้นนะครับ โอเคครับก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาเล่นกับน้องๆนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้เตรียม เพลงต่อไปไว้ ว่าจะเป็นเพลงอะไรดีฮะอยากฟังเพลงอะไรครับ เอาเลยใช่ไหมฮะปกติผมจะเล่นเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย โอเคครับ โชคดีนะมีหลายเพลง โอเคครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจนค่ะ
โอเคครับ
และใครจะรู้ รักที่มี อยู่ เก็บในใจมาแสนนาน เก็บมันอยู่จนล้นใจ ก็เธอนั้นอยู่สูงสู เกินไป ไม่มีทางที่หัวใจ มันจะได้พูดไปให้ฟัง แต่ในนาทีนี้แค่ในตอนนี้ oh มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby
ให้เธอ ได้รู้ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้
เรามาแสนนานครั้งที่เราได้เจอ
ตอนนี้มีคนที่ถือโทรศัพท์มีอยู่สองแบบนะ คือถ่ายรูป กับอ่านเนื้อถูกต้องนะ
ไม่เคยให้ใครรู้รักที่มีให้ เชื่อที่เธอทั้งหัวใจ หมดทั้งข้างในให้เธอ baby ต่อจากวันนี้จากนาทีนี้ oh ไม่อยากจะเก็บแล้ว No baby ให้เธอ ได้รู้ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ No baby, no baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ Oh, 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 oh.
สักรอบ
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม ก็หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ
No baby, no แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ ก็อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby, oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เฮ้ยเล่นคอนเสิร์ตตอนเช้าก็ดีเหมือนกันนะฮะ ผมหลงผิดไปเล่นดึกๆดื่นๆอยู่ตั้งนาน ก็ ขอบคุณ ผมมีแฟนเพลง The Parkinson ยอม ตอนแรกผม บอกว่าจะมาที่นี่ตอนเช้านะแล้วเขาก็พิมพ์บอกว่าเดี๋ยวจะมาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอ่ำอุ้ยมาจริงๆด้วยขอบคุณมากเลยครับ ก็ เขินเขินมากเลย มัน อุ้ยได้อะฮะเรา ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรใช่ไหมฮะ ได้ไหม เก็บที่กทม ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติด อันนี้ถือว่า เอาไงฮะ ชัวร์นะ ถามก่อนนะฮะ ถือว่ารับผิดชอบร่วมกันนะครับ เราคุยกันแล้วนะ ถ้าไม่เหมือนต้นฉบับนี่ยากนะฮะเขาไม่ให้เกิน7คำ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตา ไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเพลอ เปิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทำไม่ไหว ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
ขอบคุณครับ จริงๆเราเตรียมมาอีก2เพลงนะครับก็ขออนุญาตเล่นให้ครบเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรา เพลงต่อไปนี่ ไม่รู้จะร้องได้ป่ะนะฮะแต่ว่าผมอยาก ขออนุญาตอีกทีเดียวแป๊บเดียวครับ อากาศเช้าๆมันจะ อ๋อ กีตาร์ฮะกีตาร์ฮะกีตาร์หมายถึงว่าอากาศมันทำให้สายเพี้ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อย่าเรียกว่าไม่ตื่นฮะ เรียกว่ายังไม่ได้นอน <laughs> นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว เมื่อคืนนี้ผม ไลฟ์อยู่กับพี่บอยฮะใช่ครับ พี่บอยกุศยพงศ์แล้วก็ ลากกันไปถึงประมาณเกือบ5 ทุ่มอะไรประมาณนี้ครับ <laughs>
เสียงที่เธอ จะได้ ฟัง ฉันเตรียมมันมาให้ กับเธอยังระวัง สิ่งที่ฉันคิด คำในใจฉันที่ไม่เคยกล้า วันนี้ฉันเตรียมมา ไม่เธอ รักที่เรา ได้พบกัน มันคือเวลาที่เปลี่ยนแปลงตัวฉันไป เธอยังไม่รู้ มันมีความหมายมากมายแค่ไหน ได้รู้มันดีเพียงใดแค่ได้คิดถึงเธอ baby baby แค่ที่เป็นอยู่ ไม่ต้องการกว่านี้ แค่ฉันมีโอกาสได้มองหน้าเธอทุกวัน ยิ้มข้างในใจ มากมายกว่านั้นไม่ต้องการ โลกที่มีเธอ คือความสุขในใจของฉัน ที่มันเกิดในหัวใจ ยิ่งนานยิ่งทำให้มากมายขึ้นทุกวันแต่เพียงแค่ได้คิดเพียงแค่ได้ฝันแค่มองอย่างนั้น แค่นี้ก็ดีเกินพอ คนอย่างฉัน baby baby แค่ที่เป็นอยู่ ช่วยหน่อย ไม่ต้องการกว่านี้ แค่ฉันมีโอกาสได้มองหน้าเธอทุกวัน ยิ้มข้างในใจ มากมายกว่านั้นไม่ต้องการ แค่ให้เธอฟัง ความรู้สึกในใจของฉันแค่ที่เป็นอยู่ ไม่ต้องการกว่านี้ แค่ฉันมีโอกาสได้มองหน้าเธอทุกวันยิ้มข้างในใจ มากมายกว่านั้นไม่ต้องการแค่ให้เธอฟัง ความรู้สึกในใจ ของฉัน ก็พอ ขอบคุณครับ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  โอเคฮะอยากเล่นกีตาร์ไหมครับ ไปเล่นเปียโน
ขอแจมด้วยอีกคนแล้วกันนะคะพี่การ ร้องร้องก็ได้ค่ะเล่นกีตาร์ก็ได้ค่ะ
สุดยอดเลยฮะ แต่ว่า ขออนุญาต
แต่ให้น้องเล่นดีกว่ากีตาร์น้อง เล่นได้
อยากรู้ใช่ไหมครับเขามากระซิบอะไรนี่ แป๊บนึงนะครับ หน้านี้ ขอบคุณครับ อันนี้มันสามารถเลื่อน octave อะไรอย่างนี้ได้ไหม โอเคครับ
เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายป่ะคะพี่กัน
ครับผม ครับ เพลง เพื่อนรักแต่ว่าผมขออนุญาต set up แป๊บนึงนะฮะ เราก็ไม่เคยใช้รุ่นนี้ซะด้วย โอเคครับ ดูจากทรงแล้วมันคือ prop ดีๆนี่เองฮะ เอามา
ขอโทษที่ฉันเอง ไม่ได้เป็นเหมือนเดิม อย่างที่เธอต้องการ Oh baby ก็แค่เพื่อนเท่านั้น พยายามเข้าใจ แต่ทำไม ใจของฉันมันสั่นไปให้เธอ เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนจากคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน ได้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ว่าไม่มีอีกแล้ว เพื่อที่เธอไว้ใจ ก็เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็ แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป ฉันคงไม่รู้ตัว ไม่ได้ทันระวัง อยากให้เธอเข้าใจ Oh baby สัญญาจากนี้ไป หากว่ายังต้องเจอ จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องรำคาญ baby เธอก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจากคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน และไม่ไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก ก็รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้ว กับเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ก็ขอเพียงให้เธอได้รู้ ไม่มีอีกแล้ว กับเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรนะ แค่สักครั้งที่ฉันได้บอกเธอว่ารัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ก็ขอเพียงให้เธอได้รู้ว่าไม่มีอีกแล้ว กับเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรแล้ว ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ น้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณ อันนี้มีชื่อวงไหมฮะ
ไม่มีค่ะต่างคนต่างมาเลยค่ะ
ตั้งชื่อวงให้ทีได้ไหมฮะ
ขอชื่อวงหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อว่าเช้าได้ไหมคะ
ได้เลยฮะ Morning Band อย่างเงี้ยเหรอ
Early very early morning band
โอเค แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ชัชชาตินะฮะที่ชวนผมมาวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณอาจารย์ชัชชาติ ขอบคุณกทมนะครับ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ตื่นมาได้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ